ถ้าหากว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้นำแน่เด้อ มื้อนี้ก็สิมาเว้าเรื่องของเสียงในหัวให้ฟัง เพราะว่าบางคนหลายๆ คนก็อาจสิติดกับดักเรื่องนี้คือกันกับข้อย ข้อยก็ติดกับดักเรื่องนี้แหละ เสียงในหัว เสียงในหัวที่บอกเว้า บอกเฮาตลอด ว่าเฮาเฮ็ดบ่ได้ เฮาบ่กล้าเฮ็ดดอก ย้านเพิ่นเว้า เฮาบ่กล้าเฮ็ดดอก ย้านเสียภาพพจน์เจ้าของ เฮาบ่กล้าเฮ็ดดอก เดี๋ยวเขาสิเอาเฮาไปนินทา มีบ่คะ เสียงในหัวแบบนี้ ผู้ใดเป็นแน่ ข้อยนี่แหละผู้หนึ่ง <laughs> ข้อยนี่แหละผู้หนึ่ง ข้อยเป็นคนที่ก็เว้าอายก็บ่อายเด้ แต่ว่าบางทีหาเฮาก็บ่กล้าเฮ็ดเนาะ ย้านแบบบ้านเมืองเพิ่นเว้าแบบนี้ หันเมื่อวานนี้ล่ะ เอ้า เฮาก็คือเฮ็ดเป็นครีเอเตอร์มาตั้งนานแล้ว ตั้งเหิงแล้วเนาะ บ้านเฮาเรียกเหิงเนาะ เจ้าของคือยังบ่ไปไสมาไสหั้นนะ ก็เลยถามทบทวน ถามในหัวได้ว่า เป็นหยัง เฮาก็คำถามมันก็ผุดขึ้นมาเนาะ เป็นหยังคนอื่นเขาคือเฮ็ดได้ เจ้าของคือเฮ็ดบ่ได้ แบบนี้ เห็นคนที่เขามาเฮ็ดทีหลังอะ เขาก็เฮ็ดได้แหม เขาก็ผ่าน เขาก็ได้กล้าเฮ็ดกล้าแสดงออกแบบนี้ เป็นหยัง แล้วเป็นหยังเฮาจั่งบ่กล้าเฮ็ด สงสัย สงสัยกันบ่พี่น้อง <laughs> มันเป็นหยัง มันเป็นหยัง เถียงกันกับเสียงในหัวได้เดี๋ยวนี้ มันเป็นหยังอะ เป็นหยังข้อยจึงเฮ็ดบ่ได้วะ คนอื่นเขาคือเฮ็ดเอา เฮ็ดเอา เขาก็เฮ็ดไปแล้วก็แล้วไปแหม อยากเต้น อยากเฮ็ดหยัง อยากโพสต์หยัง เขาก็บ่ได้เห็นเก็บมาคิดนู่นนี่นั่น บาๆ เนาะ เฮ็ดแนวนั้นแนวนี้ ย้านแต่ผู้นั้นผู้นี้เว้า ฉันน่ะ ไปเห็นผู้หนึ่งเด้อ เพิ่นนั่นอยู่บ้านผู้ใหญ่ เอาเพิ่นเป็นแบบตัวอย่างเลย คือเพิ่นก็มีหน้าที่การงานน่ะ เพิ่นก็ยังแบบตัดคลิปได้เป็นตาเบิ่ง กล้าแบบเว้าเฮ็ดนู่นนี่นั่นแบบตลกๆ เฮ็ดให้เฮาหัวม่วนไป เพิ่นก็ยังเฮ็ด แล้วเฮาอะ เป็นหยังอะ เป็นหยังเฮาจั่งบ่เฮ็ด บ่เข้าใจตรงนี้แหละ ก็เลยออกมาจับไมค์ขึ้นมาเนี่ย ก็เลยฉันเนี่ย ฉันจะทำ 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 ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ฉันก็จะทำ คือลองเบิ่งเด้อ แล้วมันสิปลดล็อกได้ เนี่ย อย่างมื้อนี้ฉันก็ออกมา ฉันเว้าบ่ได้เป็น แต่ฉันก็สิมาลองฝึกลองหัดเบิ่งก่อนนะ ว่ามันเฮ็ดได้คือเขาอยู่บ่ แล้วก็มีอีกคนนึงได๋ ฉันไปเบิ่งเพิ่นน่ะ เพิ่นน่ะเว้าบ่ได้เป็น เว้าบ่ได้เป็นส่ำฉันซ้ำ เพิ่นก็ยังเฮ็ดได้ เฮาก็เอาตรงนี้น่ะ มาขจัดความกลัว คือเสียงในหัวเฮาเนี่ย เสียงในหัวเฮาเนี่ยมันสิขึ้นมารบกวนเฮา มันสิขึ้นมาตี มันสิขึ้นมาในหัวเฮาเลยว่า อย่า อย่า อย่าเฮ็ด อย่าเฮ็ด เดี๋ยวคนสิเว้าเด้ แบบเนี้ย อย่า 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 อายเขา อย่าเฮ็ด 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 แบบเนี้ย ซุมเจ้าเป็นอยู่บ่ ข้อยละเป็นละเบ้อ จักสิเฮ็ดแนวใด จักสิแก้ไขเจ้าของแนวใดแบบนี้ ก็เลยต้องไปแบบว่าคิดใหม่เด้อพี่น้องเด้อ คิดใหม่ มาเฮ็ดเลย ตอนนี้ ช่วงนี้ เวลานี้เป็นเวลาที่ดีที่สุด ที่เฮาสิมาจับเงินในอากาศกัน ถ้าเฮาบ่ลุกมาเฮ็ดในมื้อนี้ ต่อไปอนาคตข้างหน้ามันแฮ่งสิยากขึ้นกว่านี้ ซุมเจ้ามาเลย ตอนนี้เป็นโอกาสดีๆ โอกาสทองของพี่น้องแล้วเด้อ ปลดล็อคเสียงในหัว ปลดล็อกความกลัวในใจ ลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมาทำเด้อพี่น้อง บ่ต้องย้าน มีหยัง มีศักยภาพอะไรในตัวเอง ดึงออกมาใช้ ดึงออกมาทำ มีความรู้ความสามารถเรื่องใด ซุมเจ้าเอาออกมาเฮ็ด เอามาเฮ็ดอีหลี มันแบบว่าถ้าเฮาเฮ็ดได้ มันก็แค่เริ่มต้นที่มันสิยากๆ แน่ แต่ว่าถ้าเฮาเฮ็ดไปเฮ็ดไป เฮาคล่อง ความสม่ำเสมอ ความคล่องขึ้น เฮาเฮ็ดบ่อยๆ เฮาก็เก่งขึ้นได้พี่น้อง มาเฮ็ดไปพร้อมกันเด้อ มาเฮ็ดไปพร้อมกัน ไปพร้อมกันนี่แหละ ค่อยๆ เฮ็ดไป เดี๋ยวมันก็ผ่านไปได้ เอาบ่ มาเฮ็ดไปพร้อมกันเด้อ มาเฮ็ดไปพร้อมกัน พี่น้อง เฮ็ดไปพร้อมกันนี่แหละ เฮาสิมาจับเงินในอากาศกัน อีหลี เฮ็ดไปพร้อมกัน อย่าย้าน บ่ต้องย้าน เฮ็ดไปเลย ใดๆ เฮาก็ได้จับโทรศัพท์แล้ว เฮาเล่นโทรศัพท์แล้ว เฮาเสียเงินค่าเน็ต ค่าเวลา เสียเวลามานั่งเล่นแล้วค่ะ ต้องเฮ็ดให้มันเกิดประโยชน์ได้พี่น้องเอ๋ย เนาะ เอาแบบนี้ก็แล้วกัน เฮามาเฮ็ดนำกัน ทำไปด้วยกันเนี่ย ก้าวข้าม ก้าวข้ามเสียงในหัว ความกลัวในใจ ถิ่มมันออกไปก่อน ลงมือ บ่กล้าจับ บ่กล้าเว้า บ่กล้าออกหน้ากล้อง เฮาก็มาฝึกมาทำกันเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดบ่อยๆ จับดุๆ ถ่ายดุๆ ถ่ายรูปบ่เป็น เฮาเฮ็ด เฮาลองเฮ็ด หากูรูผู้เพิ่นสอนถ่ายรูป ถ่ายคลิปแนวใด เฮามาเรียนรู้ไปนำกันเนาะ อีหลีพี่น้อง เฮ็ดไปพร้อมๆ กันนี่แหละ จริง เนาะ ข้อยสิบ่ย้านแล้วทุกมื้อ บัดนี้ข้อยสิพยายามออกมาออกกล้องเด้อ ข้อยสิมาออกหน้ากล้อง ผู้เจ้ามากดติดตามข้อยนี่เด้อ มาฟังเด้อว่าข้อยเว้าไปแล้วใด ดีขึ้นอยู่บ่ หรือว่าแย่ลง ก็พร้อมที่จะน้อมยอมรับเด้อ มาเด้อ มาคอมเมนต์ข้อยหลายๆ เด้อ แล้วก็เฮาก็มาเรียนรู้ไปนำกัน ปลดล็อคเสียงในหัว ความกลัวในใจ มื้อนี้ ถ้าเฮาบ่เริ่มมื้อนี้ แล้วเฮาสิไปเริ่มตอนใด ก่อนที่มันจะสายเกินไป มาเริ่มไปพร้อมๆ กันเด้อจ้า